สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์เช่นเคยค่ะลูกค้า วันนี้มิ้น จะมารีวิวนะคะ เจ้าตัวรถ Honda City นะคะ 1.5 V Plus นะคะ ตัวนี้เลยนะคะมีอยู่คันเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้าปี 2018 ค่ะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ ประมาณ 60,000 นะคะ นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับ เจ้าตัว City ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคานะคะตอนนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาไปรีวิวดูรอบคันนะคะว่า Honda City ตัว V Plus ตัวท็อปตัวนี้นี่คือมีอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก เครื่อง 1,500 นะคะของเจ้าตัว Honda City คันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมนะคะว่า ทั้งภายนอกและภายในเนี่ย ออปชันเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพามาดูเลยนะ มาพร้อมกับขอบแม็กนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยางก็มาจากเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูทั้งสีเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ เดิมๆรอบคันเลยให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วช่วงแบบว่าความโค้งความนูนนะคะของแต่ละ โครงสร้างของเจ้าตัว City นะคะ โดยเฉพาะก็ยังดูแบบเดิมๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรถเป็นอยู่แล้วนะคะ สังเกตได้เลยว่าสีจะเดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟด้านหน้าก็จะออกแนวแบบว่าเป็นแนวโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะลูกค้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านหน้า โสมด้านหน้านะคะก็จะเป็นสี บรอนซ์นะคะ สีโครเมียมนั่นเองนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ของตัว Honda นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นรังผึ้งเนาะ ด้านหน้าก็จะแต่งมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพด้านหน้าหรือว่ารอบๆนี่คือถือว่า สภาพดีมากๆ เป็นรถที่เตรียม พร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เช็คสภาพตรวจสอบแล้วก็ทำการสปารถเรียบร้อยแล้ว สมด้านหน้า แล้วก็ลูกค้าลองมาชมนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าจะมีไฟนะคะเลี้ยวให้ที่กระจกปรับด้านข้างทั้งสองด้านเรียบร้อยนะคะ ที่เปิด ประตูก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ให้ดูสี นี่ก็คือว่าจะติดคิ้วนะคะ ที่ขอบประตูรถนะคะ ทั้งสี่ด้านให้เรียบร้อยแล้วนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านท้ายนะคะก็จะเป็นใน สไตล์ของเจ้าตัว City เลยนะคะ เป็นเก๋งรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่อง1,500สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะคะ หาอยู่ตอนนี้มี สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีเทาดำนะคะที่มีเข้ามา ด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ของตัว City นั่นเอง แล้วมิ้นเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนิดนึงนะคะ ด้านท้ายก็คือว่า สามารถขนของหรือว่าสัมภาระได้ค่อนข้าง เยอะนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนี้ก็จะมีเครื่องมืออะไหล่แม่แรงให้นะคะ อยู่ภายใต้รถนี้นะ นี่เรียบร้อยนะคะ พร้อมมากๆสำหรับการซื้อไปแล้วคือใช้ได้เลยนะคะ ชมด้าน เดี๋ยวพาไปชมด้านในบ้างดีกว่า เดี๋ยวมิ้นพาไปชมฟังก์ชันแล้วก็ออปชันนะคะ ภายในว่า มีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้นะคะสามารถเดินทางเข้ามาชมรถนะคะของจริงได้นะคะที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ นะคะ ถนนมีนบุรีนะคะ ซอยศิริไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะคะ อันนี้นะคะฟังก์ชันด้านในนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัดด้วย สีเทาสีขอโทษค่ะ สีดำนะคะ ลูกค้า คอนโซลด้านในนะคะ ค่อนข้างพร้อมทีเดียว มาพร้อมกับ เบาะหนังนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน ภายในนะคะ ทั้งหมดของเจ้าตัว City คันนี้นะคะ ก็ เป็น กระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นตัว Start in ที่นะคะคันนี้ก็คือว่าจะเป็นระบบกุญแจที่เป็นรีโมทนะคะที่Start in ที่ สัมผัสด้วยมือนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอมาให้นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสเรียบร้อย มีคันเดียวนะคะ ตัว V Plus นะคะ ให้ดูความใหม่นะคะ ก็คือว่ากระจก แล้วก็ที่บังแดดก็ยังแบบหุ้มถุงพลาสติกไปเลยนะ ฟังก์ชันด้านในนะ พาดูด้านหลังบ้าง ห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ ลูกค้าไม่ได้ดู แคบนะคะ ดูสามารถที่จะนั่งได้อย่างสบาย แล้วก็มีที่ เก็บเอกสารนะคะ ทางเบาะหลังทางด้านคนขับ แล้วก็ห้องแล้วก็ทางด้านผู้โดยสารเนาะมีที่วางแก้วให้นะคะ ด้านท้ายนะคะ เป็นเบาะหนัง ถือว่าสภาพดีมากๆนะคะคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าไม่สามารถเดินทางมา ดูรถได้นะคะ สามารถที่จะวิดีโอคอลมานะคะ แล้วก็ดูรถของจริงนะคะเรามีฝากบริการฝากเซ็น ไฟแนนซ์ให้นะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงที่บ้านลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้คือบริการที่เรามีให้นะจากทาง ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะ ที่สำนักงานใหญ่ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะนักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย โอเค ถ้าสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Honda City นะคะ อยู่คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่มิ้นจะมา แนะนำแล้วก็รีวิวให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ เจ้าตัว Honda City คันนี้นะคะ สามารถเดินทางเข้ามาชมได้ทุกวันนะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ ที่เบอร์ 0927179492 นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นขอรีวิวเจ้าตัว Honda City คันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามิ้นจะพามารีวิวให้ชมรถคันไหนก็ให้ลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ